VPN คืออะไร หลาย ๆ คนเคยได้ยินคำว่า VPN นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายกันนะครับ VPN อย่างแรกเลยชื่อย่อของเขาเนี่ยคือ Virtual Private Network หรือแปลเป็นภาษาไทยนะก็คือเครือข่ายเสมือนสำหรับการใช้งานส่วนตัวนะครับ แน่นอนเวลาที่เราจะท่องเว็บอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่เนี่ยเวลาเราใช้งานคอมพิวเตอร์ไปที่เว็บไซต์ใดๆต่างๆเนี่ยเว็บไซต์ก็จะรู้ IP ของเรานะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเราเอาไปทำผิดผิดกฎหมาย หรือว่าเวลาเราไปดู Netflix อะไรต่างๆ เขาก็จะรู้นะครับว่า IP เนี้ยมาจากบ้านไหนประเทศไหนใครเป็นเจ้าของของตัว IP นะครับ ดังนั้นตัว VPN เนี่ยก็จะมีบทบาทเข้ามานะครับเพื่อที่จะปลอมแปลงปกปิดตัว IP หรือว่าจะปลอมแปลงปกปิดตัวประเทศของเราที่เราใช้งานอยู่นั่นเองนะครับข้อดีของ VPN เนี่ยมีเยอะแยะมากมายมากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเช่น เราอยากจะดูหนังเช่น Netflix นะครับเขาก็จะมีการกำหนดโซนของประเทศไว้ เช่น ถ้าสมมติเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นหนังประมาณเรื่องเท่านี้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 แต่หนังบางเรื่องเนี่ยเราจะไม่สามารถดูได้นะครับเนื่องจากว่าหนังตัวนี้เนี่ยเขากำหนดโซนประเทศไว้ยังไม่ฉายในประเทศไทยต้องรออีกเดือนนึงอีก สอง เดือน เราอยากจะดูก่อนเนี่ยเราสามารถใช้ตัว VPN เนี่ยเพื่อมุดไปประเทศอื่นๆ แล้วก็สามารถดูหนังได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่เราไปจีนนะครับเราอยากจะเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเวลาเราใช้ Wi-Fi ของประเทศจีน หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศจีนเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ Facebook เข้าเว็บไซต์ YouTube ได้เนื่องจากว่าในประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีการบล็อกเว็บไซต์ต่างๆ เหล่านี้เอาไว้นะครับแน่นอนเราก็ยังสามารถมุดออกมาเพื่อให้เล่นได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าสมมติเราใช้ตัว VPN เนี่ยโดยปกตินะครับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะติดต่อไปยังผู้ให้บริการ ไอ เอส พี ผู้ให้บริการ ไอ เอส พี เนี่ยก็คือจะติดต่อไปยังเว็บไซต์ต่างๆที่เรา search นะครับ ไอ เอส พี คืออะไร อ่าเราพูดง่ายๆเลยครับ ก็คือ True เอ ไอ เอส นะครับที่เขาให้บริการอินเทอร์เน็ต ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราใช้งาน VPN นะครับ คอมพิวเตอร์ของเราก็จะติดต่อไปที่ ไอ เอส พี ไอ เอส พี เนี่ยก็จะติดต่อไปที่ VPN หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของ VPN ต่างๆนะครับ แล้วก็ VPN เนี่ยเราสามารถกำหนดได้เลยว่าเราจะให้วิ่งไปที่ประเทศไหนๆก่อน อย่างเช่นสมมติเราอยู่จีน เราอาจจะมุดกลับมาที่ไทยแล้วค่อยเข้าไปที่เว็บไซต์ Facebook นะครับ เราก็จะสามารถเล่น Facebook หรือว่าเล่น YouTube ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดเล็กๆนะครับ แทนที่เราจะเอาตัวผู้ให้บริการ ไอ เอส พี วิ่งตรงไปที่เซิร์ฟเวอร์ เราก็จะต้องวิ่งอ้อมทางอ้อมโลกก่อน ตรงนี้มันอาจจะเกิด ping หรือว่าอาจจะเกิดอาการ delay ได้ หรือบางครั้งเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ที่ดีๆนะครับมันก็อาจจะช่วยลด ping ลด network lag ตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของตัว VPN แต่ VPN แน่นอนครับพอมันสามารถปกปิดข้อมูลของเราได้เนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมครับ ถ้าสมมติคุณอยากจะใช้งานอินเทอร์เน็ตในทางที่ผิดนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ใครตามตัวของเราได้เนี่ยแน่นอนการที่เราไปสมัครเบอร์โทรศัพท์ปลอม สมัครบ้านเลขที่ปลอม อะไรพวกนี้เราก็ยังไม่สามารถสืบกลับเข้ามาได้ใช่ไหมครับ IP address ก็เหมือนกันครับ เราก็สามารถปกปิดได้โดยการใช้ VPN นะครับ ซึ่งถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์ของเราเข้า Account ปลอมของเราแล้วเข้าไปโพสต์ด่านะครับ ถ้าสมมติมีคนแจ้งเรื่องไปที่ตำรวจของประเทศไทยหรือว่าพวก Cyber Security นะครับเขาก็สามารถตามสืบ IP แล้วก็รู้ได้นะครับว่านี่คือ IP ของ ไอ เอส พี ใด พอเข้าไปที่ ไอ เอส พี นั้นๆ เขาก็จะสามารถแจ้งข้อมูลได้นะครับว่า IP ไอเนี้ยมันเป็นของชื่อคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้มีเบอร์โทรศัพท์นี้เขาก็สามารถตามจับได้ ซึ่งอันนี้สามารถตามจับได้จริงๆ แต่ถ้าเกิดคนที่ทำผิดกฎหมายคนนั้นอ่ะใช้ VPN ขึ้นมานะครับ พอเวลาตำรวจเนี่ยตามสืบนะก็จะเจอกับตัว IP address ตัวนี้ พอเอา IP address ตัวนี้เนี่ยไปตามสืบ เฮ้ยเขาอยู่ที่อเมริกานี่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ตรงนี้นะครับมันก็จะเกิดความยุ่งยากทางด้านกฎหมายแล้วเพราะว่าก็ต้องไปขอข้อมูลนู้นขอข้อมูลนี้ขอข้อมูลนั้นแล้วก็ตามสืบไปซึ่ง VPN บางตัวเนี่ยมันมีการวิ่งไปที่ client หลายตัว หลายจุดหลายประเทศมาก กว่าจะตามสืบต้นตอเจอเนี่ยใช้ระยะเวลานานมากหรือว่าไม่สามารถตามสืบได้เลยนั่นเองครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติเราอยากจะใช้งาน VPN เนี่ยทำอย่างไรดีนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะครับว่าการใช้งาน VPN เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ แน่นอนการที่เราจะให้ผู้ให้บริการของเราวิ่งตรงไปที่เว็บไซต์เนี่ยมันก็จะไม่มีการเก็บ log ข้อมูลแต่อย่างใด แต่ VPN ฟรีหลายตัวเนี่ยเขามักที่จะแอบเก็บ log ข้อมูลของเรานะครับนำไปขายต่อให้คนอื่นได้นะ บางคนอยากจะมุดเข้าไปดูหนังนะครับ แล้วก็เผลอกรอกนู้นกรอกนี้อะไรต่างๆ มากมายเนี่ย VPN เขาสามารถเก็บ log ได้นะครับ ดังนั้นการที่เราจะเลือกใช้ VPN สักหนึ่งตัวเนี่ยควรที่จะต้องหา VPN ที่เชื่อถือได้นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติในประเทศไทยเนี่ยผมก็เชียร์ของ BullVPN นะครับ เพราะว่าเจ้านี้เนี่ยค่อนข้างชื่อดังมาก แล้วก็มีการใช้งานที่แพร่หลายราคาก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ แน่นอนของฟรีมันไม่มีในโลก บางคนอาจจะบอกผมเคยใช้งาน VPN ฟรีนะพี่ ใช้ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นมีปัญหาเสียหายแต่อย่างใดมันก็ใช้ฟรีได้อาจจะช้าหน่อยอะไรอย่างนี้ ผมบอกก่อนเลยข้อมูลต่างๆที่คุณไป search อะไรต่างๆเนี่ย VPN เขาก็จะเห็นเหมือนกันแล้วเขาจะนำข้อมูลตัวนี้ไปขายต่อได้นะครับ มันไม่มีใครที่แบบว่าโอ้โหไปวางเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่อง client ตามประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นนะครับให้ใช้งานแบบฟรีๆหรอกทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับมันก็จะมีอีกหนึ่งรูปแบบของ
Blue VPN เนี่ยอันเนี้ย
VPN นะครับที่เขาสามารถเปลี่ยนตัว Network ของเราเนี่ยเป็นตัว Network Endpoint Service นะครับเอาตัว ไอ พี ของเราหรือว่าเอาตัวเครื่องคอมของเราเนี่ยไปใช้ในเรื่องที่ผิดกฎหมายได้ อย่างเช่น สมมุติผมเป็นนักแฮกเกอร์ชาวญี่ปุ่นนะครับผมไปทำ VPN ให้คนอื่นใช้งานฟรีนะครับเสร็จโจรเราแหละ เราก็ใช้คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยไปทำสิ่งผิดกฎหมายเอา ไอ พี address ไปทำสิ่งผิดกฎหมายนะครับทีนี้พอตำรวจญี่ปุ่นตามสืบเจอปุ๊บก็จะเจอ ไอ พี ผมใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยเป็นคนทำทั้งทั้งที่ผมไม่ได้เป็นคนทำเลย เพราะว่าผมไปใช้งาน VPN ฟรี ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งฟังทั้งหมดนี้ไปแล้วหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจหลักการของการใช้งาน VPN แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มใช้งาน VPN ใช้งานอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมีสอนนะครับ โดยโปรแกรมที่ผมจะใช้งานเนี่ยก็จะเป็น BullVPN นะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยที่มีผู้ใช้งานมากกว่า แปดแสน คนแล้วนะครับ พูดไปเนี่ยน้องวัว VPN วัว หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ใช้งานยังไง เรามาดูกันครับ โดยเว็บไซต์ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บลู วี พี เอ็น ดอท คอม นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับคำว่าดาวน์โหลดด้านบนนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ เลื่อนลงมานิดนึง BullVPN สำหรับ Windows VPN ที่ดีที่สุดสำหรับ Windows จริงๆเนี่ยทาง BullVPN เขามีในโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว iOS Android นะครับสำหรับ Chrome นะครับสำหรับ Mac สำหรับ Smart ที วี แม้แต่ทีวีเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะดูซีรีส์ในทีวี สามารถดาวน์โหลด BullVPN ตัวนี้เอาไปใช้งานได้ เรียกว่าสะดวกมากๆนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ดาวน์โหลด BullVPN Client นะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ดาวน์โหลด BullVPN Client ตัวนี้นะครับเวอร์ชัน แปดจุดสอง หลังจากกดเสร็จปุ๊บก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดเปิดเข้ามาครับ วิธีการติดตั้งไม่ได้ยากครับ เน่งๆๆๆๆๆตามคนไทยไม่ต้องอ่านนะครับผมก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้ไอคอนตัวนี้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับว่าตอนกด next เนี่ยอ่านสักนิดนึงก็ได้นะครับเผื่อ มันมีเงื่อนไขอะไรที่คุณไม่โอเคก็ไม่ต้องสมัคร อ่ะ ก็มาตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกว่า Internet Freedom for everyone โอ้โห ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แบบ เรียกว่าอะไร มีอิสระนะครับผม นี่ Protect Online Private ปกป้องความเป็นส่วนตัวนะครับ Optimize Internet แล้วก็ Unblock เว็บไซต์นะครับ เว็บไหนโดนล็อกเนี่ย โดยเฉพาะใครที่ไปจีนนะครับ แล้วอยากจะเล่น Facebook Social หรือว่าแอปต่างๆ เนี่ย เล่นไม่ได้ใช่ไหม แค่ลง BullVPN ครับใช้งานได้ทันทีนะครับ ตรงนี้ก็กด have an account นะครับผมก็คือถ้าสมมุติคุณมี account แล้วก็กดได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็สามารถไปสมัครได้นะครับ อ่ะผมก็จะทำการล็อกอินนะครับ อันนี้ผมมีของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเป็น VPN แบบเสียเงินนะครับ ผมสมัครไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าสมมติใครอยากจะทดลอง อันนี้ก็จะมีวันทดลองให้ใช้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะใช้งานเต็มประสิทธิภาพเนี่ยก็ไปสมัครกันนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันไม่ได้แพงเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวราคาให้ดูนะครับผม ราคาของ VPN นะครับ ถ้าจ่าย หก เดือนเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หนึ่ง ปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สอง ปี สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หรือจะสมัครเป็นรายเดือนเดือนละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทก็ได้ แต่ผมมีความเจ๋งกว่านั้นครับ นี่ครับ ผมมีโค้ดพิเศษมาให้เพื่อนๆนะครับ สามารถกรอกโค้ดตัวนี้เพื่อรับส่วนลดได้เลยนะครับ ผมก็จะได้ราคาประหยัดมากกว่าเดิมนะครับ ก็หลังจากที่เรามาตัวนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนสมมุติว่าผมอยากจะไปเล่นอินเทอร์เน็ตที่บราซิลนะครับผมนี่เรา move ไปบราซิลกันดีกว่าปึ๊บ connect ครับ ตือตือตีตูตูตู เรียบร้อย ไอ พี address ผมกลายเป็นบราซิลแล้วนะครับก็เป็น ห้าจุดหนึ่งแปดแปดจุดสองสามแปดจุดเก้าสี่ มันจะเป็นจริงหรือเปล่า ลองกดขีดสามขีดตรงนี้ครับ แล้วก็เช็ค ไอ พี นะครับเขาก็จะ move ไปเว็บไซต์ที่ช่วยเช็ค ไอ พี ให้นะครับ ตอนนี้ ไอ พี ของคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยก็จะเป็น ห้าจุดหนึ่งแปดแปดจุดสองสามแปดจุดเก้าสี่ นะครับ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต G-Call Lab เฮ้ย อันนี้จริงๆผมอยู่ในประเทศไทยนะเนี่ย แต่ว่าเราใช้เน็ต เอ ไอ เอส กลายเป็นเน็ต G-Call ไปเฉยเลย เออ ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่ามันสามารถ move ได้ มันสามารถปลอมแปลงได้นะครับ ซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์จริงๆเหรอพี่ มันช่วยได้จริงๆเหรอ ผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมเข้า Netflix มาเนี่ย ก็กลายเป็น Netflix บราซิลไปแล้วนะครับ ผมขอปิด VPN ก่อนละกันนะครับ เราจะได้กลับมาสู่ Netflix ประเทศไทยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลองยกตัวอย่างการใช้งานดูหนังใน Netflix กันนะครับ ก็ผมขออนุญาตเข้า Netflix มาก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะลอง search ชื่อหนังนะครับ ก็ผมอยากดูเรื่อง May December นะครับผม May December นะครับผมปึ๊บ เฮ้ย มันไม่มีอ่ะ เรื่องนี้จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราไปไถ Facebook YouTube อยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันจะเข้า Netflix มานี่ มันเป็นหนังต่างประเทศเราอยากดูมาก ทำยังไงดี ง่ายๆครับ เราก็แค่บินไปดูที่อเมริกาครับ เฮ้ย มันจะแพงไปหรือเปล่า ใช้ VPN มุดท่อสิครับ เข้าไปหาพี่วัวครับ แล้วเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงนี้ปุ๊บ เราก็ย้ายไปที่ ยู เอส เอ นะครับผมโอ้ย no เดี๋ยวก่อน มันจะต้องมี trick นิดนึงนะครับ เวลาที่ย้ายไป ยู เอส เอ ตรงนี้ให้กดเครื่องหมายตัวนี้ลงมานะครับ มันจะมีหลากหลายเซิร์ฟเวอร์มากนะครับ เขาก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็นสำหรับ Netflix โดยเฉพาะนะครับ ก็คลิก Netflix เข้าไปครับ กดตึ๊บนะครับ double tap double click กด yes ครับ ตอนนี้นะครับเราใช้วิชานินจา ฟริงเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ยู เอส เอ แล้วนะครับ ไหนขอลองเช็ค ไอ พี กันสักหน่อยสิว่า เฮ้ย เรามาที่อเมริกาแล้วจริงหรือเปล่านะครับโอ้โห นี่ ไอ พี ของผมครับ สองศูนย์แปดจุดหนึ่งห้าห้าจุดสองสี่สามจุดสามแปด นะครับอ่ะจุดหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ตอนนี้นะครับผมย้ายมาอยู่ที่ลอสแองเจลิสแล้วนะครับ นี่มันประเทศแห่งหนังนี่นา เราก็น่าจะสามารถดูหนังเรื่อง May December ได้แล้วนะครับ อ่ะ ก็ไหนลองค้นหา May December ใหม่สิ อ้าว ไม่เห็นเจอเลย พี่โกหกผมหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมกันนี่ ผมลองดูทั้งใน Google Chrome ทั้ง Edge มันไม่มีเลย ใจเย็นๆครับ May December เราต้องได้ดูครับ กด refresh หนึ่งครั้งครับ เพียงเท่านี้ Netflix เราก็จะ move ย้ายตามโซนประเทศของ ไอ พี เราแล้วนะครับ แล้วก็หนังก็จะผุดขึ้นมาครับ May December เข้าไปดูได้หรือเปล่าพี่ มันมีแค่ขึ้นโชว์ มันดูแล้วกระตุกหรือเปล่า ผมบอกก่อนนะครับ เครื่องผมต่อ Wi-Fi นะครับ ต่อ Wi-Fi นะครับ ใช้งานได้ไม่มีสะดุดครับ เป็นยังไงครับ เข้ามาดูได้แบบประสบการณ์คมชัดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกนิดนึงนะครับ ถ้าหนังมันไม่มีในโซนประเทศไทยเนี่ยมันก็จะไม่มีซับไทยเหมือนกันนะครับผมก็สามารถดูได้ครับ ไม่ได้อืดไม่ได้อะไรนะครับ สามารถเล่นได้แบบเรียลไทม์เลยเห็นไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณ เรียกได้ว่าทาง BullVPN เนี่ยทำ speed ความเร็วออกมาได้ดีมากๆนะครับ ใครที่แบบว่ากำลังมองหา VPN อยู่ก็ลองมาโหลดใช้งานกัน มันใช้งานไม่ยากนะครับ ติดตั้งค่อนข้างง่าย เพียงแค่ล็อกอิน username password เลือกโซนประเทศที่จะไปนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยใช้ได้ทั้งสมาร์ททีวีใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือเครื่อง Mac Notebook อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอบอกก่อนเลยนะว่าไม่สนับสนุนในการเอาไปทำสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี สืบเจอ หรือว่าทางตำรวจสืบเจอเนี่ยแล้วเขาก็อาจจะไปขอข้อมูลกับพี่วัวได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าตามกฎหมายจะเป็นอย่างไร แต่คอนเทนต์ตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนใช้งาน VPN หรือว่าคนเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้เกิดความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็เอาไปดูหนังตามประเทศต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยทางพี่วัวเขาใจดีด้วย เขาให้โค้ดส่วนลดมานะครับ เป็นโค้ดนี้เลย เป็นโค้ด DIS ExtremeIT นะครับ ลดไปเลยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการสมัครใช้งานตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปี ลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะติดตามข่าวสารรอโค้ดส่วนลดต่างๆ อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจนี่เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมข่าวสารต่างๆ นั่นเองก็ไปลองติดตามกันได้แล้ว ผมบอกเลยครับว่าพี่วัวของเราเนี่ยไปลอง search หาข้อมูลดูได้เลย เขาให้บริการมานานแล้วก็น่าเชื่อถือเป็น VPN อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ละกันใครที่แบบว่าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ VPN มีประโยชน์กว่าที่คุณคิดไปแล้วครับผม สวัสดีครับ